สุดฮอตสุดฮิตเลยครับกับซิงเกิลนี้ สกาวาไรตี้ dance version ครับ
ไอ้นี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
ขอบอกว่าสกาชั่วโมงนี้มาแรงมากเลย
และก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้ บางคนทำไมต้องใส่หมวก ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน บางคนหน้าตาก็ไม่ให้แต่ว่าใส่ไว้เพื่อให้มันดูสกา เมื่อผมเขาก็ถักเดนล็อก มีคนเขาบอกว่ามันเท่นักหนา นั่นมันไม่พอแถมมันยังกลัวภรรยามันบอกว่าร็อกซ่าพวกกลัวภรรยากันโอ๊ย ไอ้ผมนั้นมันก็เริ่มสับสนเป็นความคิดชอบคนของคนที่ไม่เข้าใจ ตกลงพวกผมจะเล่นอะไรครับ ตกลงพวกผมจะเล่นอะไรเลเก้ใช่ไหมหรือว่าสกา ไอ้นี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดที่แข่งที่ขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้ไอ้นี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดที่แข่งที่ขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้
และยังไงช่วงนี้ครับขอต้อนรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่ด้วยแล้วกันนะฮะ
มันอย่างนั้นมันไม่ดี
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับที่เข้ามาสู่เว็บไซต์ kcbusthailand.com ครับ
หมดแล้วก็มัน
ชุมชนคนรักรถบัสแห่งประเทศไทย
ไม่พอผมก็ขอเบิ้ล พวกฉันก็นั่งกันอยู่เพลิน
เข้ามาแล้วครับถ้ายังเข้าดูเว็บไซต์ไม่ได้นี่ไม่ต้องแปลกใจฮะ
ถ้าใครอยากเบิ้ล
ก่อนอื่นเลยท่านต้องเข้าไปลงทะเบียนก่อนนะฮะ เพื่อที่จะรับ ID และ password ครับ เพื่อที่จะเข้าไปชมเว็บไซต์ฮะ ไม่ยากไม่ยากครับเพียงแค่ท่านมีอีเมล รวมถึงกรอกข้อมูลที่ทางเว็บไซต์จัดไว้ให้ฮะ กรอกเสร็จแล้วท่านจะได้รับ ID password ครับ จากนั้นก็เข้าชมเว็บไซต์ได้เลย ที่สำคัญครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใคร เอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเลเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดที่แก
ทีมงานเคซี่บัสไทยแลนด์ครับ สื่อกลางเกี่ยวกับเรื่องรถบัสนำเที่ยวครับ
ไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้
ทั้งรถแอร์รถพัดลม รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับรถบัสนำเที่ยวครับ
เขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้